ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ครับ และนี่คือศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทางเลือกใหม่ของคนวัยมาน เรากล้ารับประกันเรื่องราวของคุณภาพนะครับผม ในย่านของหนองหม้ออำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับเสี่ยอาร์มจัดให้ครับพี่น้องครับ และที่นี่เราคือศูนย์รวมแห่งความบันเทิงนะครับ จำหน่ายและออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำ เรียกได้ว่าเครื่องเสียงรถยนต์ของผู้มีรสนิยมครับ
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งนะครับเครื่องเสียงที่รถยนต์ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ
จัดจ้านในทุกย่านของความถี่ พร้อมตอบโจทย์ทุกแนวดนตรี เราคือดีกรีระดับแนวหน้าอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ
สนใจตู้คาราโอเกะลำโพงบลูทูธนะครับหรือจะเป็นตู้สูตรคอนเซปต์งาน sound นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ
เครื่องเสียงทุกรูปแบบ
จำหน่ายและติดตั้งนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ
เครื่องเสียงทุกสไตล์เราจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับไม่ผิดหวังครับ
วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมเป็นชุด มินิคาราโอเกะสองชุดนะครับเป็นรุ่นตู้อะคริลิก
ยังไงสอบถามเสี่ยอาร์มได้เลยนะครับศูนย์หกสาม
แล้วก็ รุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่น Primo นะครับ
เก้าหนึ่งเก้า แปดเจ็ดแปดห้าครับพี่น้องครับ
เป็นมินิคาราโอเกะ Primo นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพามาชมหน่อยว่า
นี่คือร้านอาร์มออโต้ซาวด์
มันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสองตัวนี้ อ่ะผมพาไปเจาะรายละเอียดแล้วกันนะครับเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำสไตล์นี้ก็สั่งทำได้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ รายละเอียดเลยก็จะมีเป็นแหลมจาน สิบห้า มิลนะครับ สองดอก กลาง สองดอกนะครับ แล้วก็จะเป็นซับ สิบ นิ้วนะครับไว้คู่หนึ่งดอกนะครับเป็นรุ่นนี้จะเป็นตู้อะคริลิกนะครับตู้กระจก
ช่วงนี้วอร์มคอวอร์มดอกก่อนนะครับผม กับแนว mid low แรงๆครับ
หนาๆเลยนะครับ กระจก สิบห้า มิลหนาๆเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มไฟ step นะครับ เพิ่มไฟ step พร้อม step ไฟกระพริบได้ก็จะเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใช้เป็นปีคาราโอเกะนะครับ
ยาวไป
เอ็ม เจ็ดสี่เก้า ใช้ปีคาราโอเกะ เอ็ม เจ็ดสี่เก้า นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นดอกเสียงกลางโมประกอบไทยของทางร้านนะครับ แล้วก็เป็นดอก sub ของ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอะคริลิก ตัวอะคริลิกงานหนังสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ รายละเอียดตัวนี้ด้านในก็จะมีเป็น power amp นะครับ เอ บี สี่ channel หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มี switching นะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าจะไปต่อกับไฟรถสิบล้อนะครับ ตัวนี้
ยกไว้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 
ด้านหลังก็จะมีพัดลมนะ เป็นพัดลมเป่าระบายความร้อนให้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะทำเป็นสายบวกลบไว้ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งสายเพิ่มนะครับ สั่งสายเป็นทองแดงแท้นะครับ เบอร์สิบสองอีกหกเมตร แล้วก็มีฟิวส์ตัดให้ มีหางปลาแถมให้ลูกค้าเสร็จสรรพนะครับ ตัวนี้ อันนี้ในการลองผมก็ใช้ switching นะครับ ในการต่อสายเพื่อเปิดนะครับ ในการลองนะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้พร้อมฟังรุ่นต้ารุ่นตู้อะคริลิกนะครับ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้แนวเสียงก็แน่นนุ่มลึกนะครับ ไปได้สำหรับตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับตัวนี้ มีบลูทูธนะครับ ต่อ ยู เอส บี เอส ดี card อะไรได้ครบเลยนะครับ เสียบไม้ได้สองช่องนะครับ
โคโยตี้คนไหนมีผัวแล้วหลอกว่าโสด ขอให้พระทำโทษอย่างหนักนะจ๊ะ
แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นชุดสเต็ปไฟอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยรุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นมินิคาราโอเกะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของเรานั่นเอง แต่ตัวเนี้ยลูกค้าจะเลือกในรุ่นของ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพราะว่าตัว ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะจะเป็นปีเจ็ดแบนพร้อมบลูทูธเสริม แล้วก็ตัวนี้ ไฮไลท์เลยลูกค้า อยากได้แนวเสียงที่ดุดัน แล้วก็ แหลมกลางโด่งๆอย่างเงี้ย เบสดุดันดุดันหน่อย ก็จะเลือกใช้ในเรื่องของ pre เจ็ด band ที่เป็น
และที่นี่เราคือศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำนะครับ
Primo ตัวนี้ก็จะใส่เป็นของ Open
รับประกันความล้ำสมัยอย่างแน่นอน
โอพี เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ เป็น Open ตัวนี้ก็จะเป็น Primo ดูไส้ครับ
ออกแบบและติดตั้งด้วยเทคโนโลยียุคใหม่ครับ
นะครับ เป็น Primo ที่โมวงจรของญี่ปุ่นนะครับ อะไหล่ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อันนี้ผมจริงๆแล้วเดี๋ยวส่งลูกค้าผมจะปิดฝานะ มันจะมีฝานี่ เป็นของ Open โอ พี เจ็ดหนึ่งเก้า
มองหาจอ Android ตรงรุ่นนะครับผม
ก็เลยตัวนี้ เปิดฝาให้ชมไส้ก่อนแล้วก็จะมีบลูทูธเสริมอีกหนึ่งตัว
หรือจะมาติดฟิล์มกรองแสงชั้นนำนะครับ แน่ใจสายบันเทิงครับผม
เป็นบลูทูธเสริมอีกหนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าเน้นลูกค้าเพิ่มก็จะเป็นในเรื่องของกลาง
ชุดคาราโอเกะ เลยนะครับ
เสียงกลางลูกค้าเพิ่มเป็น
หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์
เสียงกลางที่
ในราคาที่สัมผัสได้ครับ
มีความโด่งๆ แล้วก็เน้นลูกค้าต้องการแนวเสียงที่โป๊ะๆครับ สายตืดสายปาร์ตี้ ก็เลือกใช้เป็นลำโพงหกนิ้ว เป็นลำโพงหกนิ้วโมนะครับ
แล้วก็เอาใจสายยกเอาใจสายแบกนะครับ
โค้งหล่อ หน้าผ้าม่วงนะครับ
กับลำโพงบลูทูธ ดีไอ
แล้วก็เป็นของ
วายนะครับผม
อาร์ เอ็ม เอส Audio ตัวนี้
ของมันต้องมีในยุคนี้นะครับเดี๋ยวเสียอาร์มจัดให้ครับผม
เพราะว่าลำโพงตัวนี้ ผ้าม่วง
แรงดังเร้าใจ
เนื้อผ้าค่อนข้างหนานะครับ จะให้แนวเสียงที่หนักหน่วง แล้วก็ ลูก snare ลูกทอมค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ ยิ่งผสมกับ Primo ด้วยแล้วก็คุณภาพเสียงถือว่าโอเคเลย นี้ก็ลูกค้าเพิ่มพิเศษ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มหูยกด้วย อีกหนึ่งคู่ ลูกค้าเพิ่มหูยก ส่วน power amp ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนในชุด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย แล้วก็ switching แต่ตัวเนี้ยลูกค้าเพิ่มเพิ่มเป็น switching แยก ก็คือให้แยก switching เผื่อยกต่อในรถได้ แล้วก็ยกใช้ไฟบ้านได้ ก็จะให้เพิ่ม switching แยกออกมาให้ ตัวนี้ก็ต่อให้ลูกค้าเซตตับแล้วครับ พร้อมส่งพร้อมใช้งาน ก็ใครที่สนใจตัวนี้ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาเดิมๆของเขาคือ ห้าพัน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่นบลูทูธเจ็ดแบนนะครับ
นี่นะครับไม่อยากตกเทรนนะครับ
แต่ตัวนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งว่าลูกค้าเพิ่มเป็น
ลำโพงบลูทูธ Audio ดี ไอวาย นะครับ รับประกันคุณภาพทุกชุดทุกใบนะครับ
Primo แล้วก็เสียงกลาง เป็นดอกโมด้วยเหมือนกัน ราคาก็เลยจะอัพขึ้นมานิดนึง
ของมันต้องมีครับพี่น้องฮะ
ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเดี๋ยวคุยกันในแชทอีกทีนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวนี้
สวยหรูเสียงดี
แล้วก็ตัวนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้
ของมันต้องมี
หกพันห้าร้อยห้าสิบ
มาที่นี่เราการันตีครับ
บาทพร้อมฟังนะครับ เป็นรุ่น มินิคาราโอเกะนะครับ เป็นรุ่นตู้อะคริลิกนะครับ ตัวนี้งานหนังสวยๆเลยนะครับ ตู้อะคริลิกใสๆหนาๆแบบนี้เลย อะคริลิกหนาสิบห้ามิลเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงหน่อยแล้วกันครับ ตัวนี้
วันนี้ทีมงานเสี่ยอาร์มออกมา นมสดหนองโพ หรือจะสู้นมโคจากเต้านะฮะ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า ครับ รับออกแบบและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทุกชนิดครับผม มีงบมาก มีงบน้อย อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ปรึกษาช่างอาร์มได้ครับ ทีมงานเรากล้าการันตีผลงานอย่างมากมายและหลากหลายครับผม แนวแข่งแนวโชว์ แนว mid bass แนว mid low เนี่ยปรึกษาได้ครับ เยี่ยมมาก เชิบเชิบลุงครับลุงครับ
ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านอาร์มออโต้ซาวตาคีนครสวรรค์นะครับ
วันนี้ผมเห็นผลงานการติดตั้งเครื่องเสียงจากร้านเสี่ยอาร์มเนี่ย ลุงอยากจะบอกว่าไงบ้างฮะ
ฝากไว้อีกสองรุ่นนะครับเป็นรุ่นมินิคาราโอเกะนะครับ
สุดยอดมาก
ตัวอะคริลิก หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ รุ่นมินิคาราโอเกะนะครับ ปีเจ็ดแบนบลูทูธเสริมนะครับ
วันนี้ลุงคิดหรือยังฮะ ว่าจะทำเครื่องเสียงเรือดำน้ำ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ส่วนออปชั่นเสริมจะเพิ่มเป็นปีเจ็ดแบนโม
ลุงพร้อมไหมฮะ
หรือว่าจะเพิ่มเป็นเสียงกลางโมก็
สุดยอดเลยครับผม
คุยกับผมหลังไมค์นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้หลังไมค์สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ
วันนี้ลุงเห็นคุณภาพทีมงานเสี่ยอาร์มไหมฮะ
อยากได้แบบไหนงบเท่าไหร่ติดต่อสอบถามได้นะครับยินดีให้คำแนะนำครับ
วันนี้คุณภาพสวยไหมฮะลุงฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook นะครับอาร์มออโต้ซาวแล้วก็
แต่ก่อนสวยนะวันนี้ลุง
Facebook ลำโพงบลูทูธส่งทั่วไทยนะครับ
เอ๊ะ
หรือจะเป็นในเรื่องของ YouTube นะครับ อาร์มออโต้ซาว Channel นะครับ แล้วก็จะเป็น YouTube ในเรื่องของ น้องน้ำขายลำโพงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ
เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณเสี่ยอาร์มการันตีนะครับ เจ๊น้ำสั่งลุยครับวันนี้ฮะ